สวัสดีครับน้องๆหนูๆครับผมวันนี้เราจะมา คุยกันนะครับเรื่อง ปริมาณสารสัมพันธ์นะครับผม อ่ะ ลองทำโจทย์ดูนะครับ อันนี้โจทย์เขาก็ให้สมการ เคมีมานะครับผม ซึ่งเป็นสมการทางเดียว นะครับ รู้ได้ยังไงว่าเป็นสมการทางเดียวก็ดูลูกศรดิครับมันไปอย่างเดียวนะครับไม่มีกลับ มันจะไม่ใช่สมดุลเคมีนะครับผม โอเคครับโจทย์ก็ให้สมการมาหนึ่งสมการแล้วก็ให้คำถามมานะครับว่า ถ้าสารละลายตัวนี้เข้มข้นเท่านี้นะครับ ปริมาตรเท่านี้ มาบวกกับแคลเซียมคลอไรด์นะครับ มันจะเกิด ตะกอนของ ซิลเวอร์คลอไรด์เท่าไหร่ นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนต้อง อ่าน สูตรเคมีก่อนนะครับเพื่อความอินนะครับ ตัวนี้อ่านว่าซิลเวอร์ไนเตรตนะครับ ถ้าใคร อ่านเป็นนะครับ ตัวนี้แคลเซียมคลอไรด์นะครับ ตัวนี้ ซิลเวอร์คลอไรด์ นะครับ อันนี้เป็นแคลเซียมนะครับ Ca แคลเซียม และก็ไนเตรต ตรงวงเล็บข้างหลังนี้เขาเรียกว่า เอ คิว นี้อ่านว่าย่อมาจาก aqueous นะครับผม หมายถึงสารละลายนี้นะครับตัวทำละลายมันคือน้ำ นะครับ เขาเลยเรียกไอ้นี่ว่า aqueous สถานะของมัน นะครับ แคลเซียมคลอไรด์ก็เหมือนกันนะครับ เป็น aqueous เหมือนกัน สองตัวนี้บวกกันปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดตะกอน ที่ผมเรียกว่าตะกอนเพราะว่ามันเป็นสถานะของแข็ง นะครับ ตัว S ย่อมาจาก solid นะครับเป็นของแข็ง มันจะเกิดตะกอนตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ในสารละลายนั้นมันจะเกิด แคลเซียมคาร์บอเนตด้วย นะครับ แล้วก็ในความเป็นจริงนะครับ มันอาจในบีกเกอร์ของเราอาจจะไม่ได้มีแค่สองสารนี้นะอาจจะเหลือ อาจจะเหลือสารตั้งต้นบ้าง อยู่บ้างนะครับผมมันไม่ได้เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหรอกครับ นะครับผม โอเค โจทย์ถามว่าถ้าสารละลาย โซเดียมเอ้ยไม่ใช่ ซิลเวอร์ไนเตรตนี้เข้มข้นเท่านี้นะครับ ปริมาตรเท่านี้ มันจะเกิดตะกอนของซิลเวอร์คลอไรด์กี่กรัม โอเคครับ ขั้นแรกดุลสมการก่อนนะครับผม อ่าดุลสมการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียก ด้านนี้ว่าด้านซ้ายแล้วกัน ด้านซ้ายของ สมการอันนี้ด้านขวานะครับ ดุลให้ธาตุมัน อยู่ในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเวลามันเกิดปฏิกิริยากันเนี่ย มันจะเป็นสัดส่วนที่พอดีกันนะครับ เช่น อ่ะผมกวาดสายตาดูแล้ว คลอไรด์มันไม่เท่า นะครับคลอไรด์ด้านขวามีแค่หนึ่งตัว ด้านซ้ายมีสองนะครับ ก็ให้ คูณเลขสองเข้าตรงนี้นะครับผม พอคูณปุ๊บเนี่ย ขวาจะมี silver สองแล้ว ขวามี silver สอง ซ้ายมี silver หนึ่ง นะครับ แสดงว่าอันนี้ก็ต้องคูณสองเข้าไป นะครับผม อ่ะลองนับดูนะครับว่า ทั้งซ้ายและขวาธาตุมันเท่ากันไหมนะครับ silver มีสอง ไนเตรตมีสอง นะครับ เวลามองให้มองแยกกันนะครับผม ระหว่าง silver กับไนเตรตเนี่ย แคลเซียมคลอไรด์ก็ให้มองแยกกัน ข้างหน้าถ้าเขาไม่เขียนเลขแสดงว่ามันเป็นเลขหนึ่งนะครับ เนี่ย แสดงว่ามันเป็นเลขหนึ่ง ให้มองแยกกัน อย่างนี้นะครับ อ่า สรุปซ้ายขวาตอนนี้ธาตุมันเท่ากันแล้วนะครับ คือเติมสองเข้าด้านเข้าตรงนี้แล้วก็ แล้วก็เติมสองเข้าตรงนี้ นะครับ โอเคครับสมการตอนนี้ ดุลแล้วเรียบร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ครับจะได้ไม่งง Silver Nitrate นะครับ อ่ะผมไม่เขียนสถานะนะ รู้กันอยู่ นะครับ แคลเซียมคลอไรด์ ซิลเวอร์ คลอไรด์ ได้แคลเซียมไนเตรต โอเค แล้วก็ให้เราเขียนอย่างนี้ไปเลยนะครับ เริ่มต้น เปลี่ยนแปลง สิ้นสุดนะครับผม หรือย่อว่ารอปส นะครับ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดเขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ทีนี้โจทย์ให้มาแล้วนะครับให้ข้อมูลมาก็คือ ซิลเวอร์ไนเตรต สองโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ถ้า ที่เราเรียนมานะครับมันคือโมลาร์นั่นเอง นะครับ ปริมาตรตัวนี้ก็คือ volume นะครับผม มันบอกความเข้มข้นกับ volume มานะครับ อ่า ทีนี้เราเวลาคำนวณเราจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น โมลนะครับ ซึ่งสูตรที่เรามีติดหัวกันอยู่แล้วก็คือโมลนะครับ เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน เป็นสูตรเลยนะครับจำได้เลยนะครับ โมลเท่ากับ ซี วี ส่วนพัน โอเค ตอนนี้เราจะหาโมล เปลี่ยนข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยครับ เป็นโมลก่อนนะครับ ผมจะแทนค่าลงเลยนะครับ C คือความเข้มข้นนะครับผม โจทย์ให้มาเท่ากับ ศูนย์จุดสอง V โจทย์ให้มาเท่ากับ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนนี่ อีกชื่อหนึ่งเขาคือหน่วยมิลลิลิตรนะครับผม โอเค ส่วนด้วย หนึ่งพัน พอคำนวณออกมาปุ๊บนะครับ จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล โอเค ตอนนี้คำนวณได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงเริ่มต้น ตรงนี้นะครับ ของ Silver Nitrate ครับผม ทีนี้สัดส่วนตรงนี้มัน เนี่ยครับ สัดส่วน สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ หมายถึง Silver Nitrate สอง ส่วนเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคลอไรด์หนึ่งส่วน นะครับ แล้วมันจะเกิด ซิลเวอร์คลอไรด์ สอง ส่วนนะครับ ลืมใส่ โอเค สองส่วน ในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงนะ เราก็จะ เดี๋ยวนะครับ เบนบล็อก เบนบล็อก เออ โจทย์ไม่ได้ให้ปริมาณของแคลเซียมคลอไรด์มานะครับ ว่ามัน มีเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตรงเริ่มต้นเนี่ย ตะกอนตัวนี้มันจะมีศูนย์โมลแน่นอนนะครับ โอเค อ่ะสมมติว่ามันเปิดเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้นี่จะบวกกับไอ้นี่จนหมด บวกกับแคลเซียมคลอไรด์จนหมดนะครับ จนไอ้นี่เหลือศูนย์ นะครับผม แล้วไอ้ตะกอนตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล อ่ะคิดง่ายๆ นะครับผม ตอนนี้เราไม่สนใจสารสองตัวนี้นะครับ สนใจแค่ตะกอนที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นในสัดส่วน เท่ากับ ซิลเวอร์ไนเตรตที่มันลดลง อันนี้ตามทฤษฎีเรา คิดไปเลยว่ามันเกิดปฏิกิริยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดปฏิกิริยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจนซิลเวอร์ไนเตรตมันหมดเหลือศูนย์ แสดงว่าไอ้นี่มันต้องเกิดขึ้นมา เท่านี้โมลนะครับ ทีนี้ผมจะไปคิดว่า ซิลเวอร์คลอไรด์เท่านี้โมลเนี่ยมันหนักกี่กรัม นะครับผม โอเค ตอนนี้เรา ได้แล้วนะครับว่าจะเกิดซิลเวอร์คลอไรด์ขึ้นมาทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับ โอเค ขอลบนะครับ โอเค ตอนนี้เกิดซิลเวอร์คลอไรด์ ที่เป็นตะกอนเนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน่วยโมลตัวนี้ให้เป็นหน่วยกรัมนะครับ ตัวนี้ซิลเวอร์คลอไรด์ หนึ่งโมลมันจะหนัก เลขมวลอะตอมนะครับ คลอไรด์มวลอะตอมมันจะได้เป็น สามจุดสามสิบห้าจุดห้า นะครับ ให้จำไปเลยนะครับ ส่วนซิลเวอร์ มวลอะตอมมันจะเท่ากับ เปิดแป๊บหนึ่งครับ ร้อยเจ็ด ร้อยแปดนะครับ ตีกลมๆ เอาร้อยร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ดก็ได้นะ เผื่อคำตอบมันละเอียด นะครับ อ่ะเราก็บวกเลขสองตัวนี้ เลขที่ผมเขียนด้านบนนี้เขาเรียกว่า atomic mass นะครับ หรือว่ามวลอะตอม ให้เปิดดูในตารางธาตุนะครับ ถ้าใช้บ่อยๆ จะจำได้ อย่างเช่นคลอไรด์เนี่ย ธาตุคลอรีนเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนจะจำได้แล้วว่า สามสิบห้าจุดห้า นะครับ silver ก็ไปเปิดดูในตารางธาตุนะครับ มันจะได้ ร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับ บวกสองเลขนี้ ได้ร้อยสี่สิบสามจุดสามเจ็ดนะครับ เลขตรงนี้มันบอกถึง silver คลอไรด์หนึ่งโมลมันจะมีมันจะหนักเท่านี้กรัมนะครับผม โอเค แล้วถ้า ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลจะหนักกี่กรัมนะครับ ก็ให้เอาเลข ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยไปคูณกับตัวนี้นะครับ มันจะได้เท่ากับ สองจุดแปดหกเจ็ดสี่กรัม โอเคครับ นี่คือคำตอบนะครับผม โอเค